เปิดตัวละคร เจมส์ ไอซ์ โบ จับมือกันสู้เพื่อรักใน โลกหมุนรอบเธอ ใกล้จะได้ดูกันแล้วสำหรับละครเรื่องใหม่ โลกหมุนรอบเธอ ของผู้จัดคนเก่งแอนทองประสมบริษัททองสตูดิโอจำกัด สร้างจากบทประพันธ์ทองสตูดิโอ บทโทรทัศน์นกุล กำกับการแสดงโดยอำไพพรจิตไม่งง นำแสดงโดยนักแสดงเจ้าบทบาทมากมาย อาทิ โบเมลดา สุศรี เจมส์จิรายุตั้งศรีสุข ไอพาริสอินทรโก เมาสุด เกรทวรินทร์ ปัญหการ มีเรียเบนเนเดตตี้ เทศไมรอน เอพรทิพย์ สเกิดใจ ลีน่าลลีน่าชูเอ็ด และเหมียวปวรรณรัตน์นาคสุริยะเป็นต้น โลกหมุนรอบเธอ ละคร Coming of Age การก้าวข้ามผ่านวัยการเรียนรู้ชีวิตมิตรภาพและการเติบโตพบกับเรื่องราวของตะวัน เมลดาสุศรี มานะ จิรายุตั้งศรีสุข และชิน พาริสอินทรโกเมาสุด มิตรภาพและความผูกพันที่แสนยาวนานของคนสามคนในฐานะเพื่อนรักที่ให้สัญญาว่าจะไม่ทอดทิ้งกัน ได้แปรเปลี่ยนเป็นรักสามเศร้าความรักที่มานะและชินมีให้ตะวัน และอยากเห็นคนที่รักมีความสุขที่สุด ผลักดันให้ผู้ชายสองคนคอยหมุนตามโลกของตะวัน และยอมทำได้ทุกอย่างในวิถีของตัวเอง แม้จะต้องแลกมาด้วยความเจ็บปวดและชีวิตก็ตาม ชีวิตของทั้งสามคนตะวันมานะชินต่างคนต่างมีทางเดินของตัวเองแต่ละคนจะไปต่อตามที่ตัวเองฝัน ตัวเองหวังไว้อย่างไรชีวิตของแต่ละคนจะจบลงอย่างสวยหรู หรือแสนเศร้าก็ต้องติดตามชมกันดู โลกหมุนรอบเธอ สะท้อนให้เห็นถึงโอกาสทางสังคมที่แตกต่างกัน ไม่ว่าจะเป็นโอกาสทางการศึกษาโอกาสในการใช้ชีวิตการประเมินค่าการดูถูกเหยียดหยามกัน การใช้เงินเป็นตัวแบ่งฐานะทางสังคม แต่ถ้าคุณได้รู้จักพวกเขาทั้งสามคน ตะวันมานะและชินได้เรียนรู้ชีวิตก้าวข้ามผ่านช่วงวัยไปกับพวกเขา ได้เห็นการนำพาชีวิตไปสู่จุดหมาย รู้จักการยอมรับผิดรู้จักเลือกแก้ไขในสิ่งที่ถูกพวกเขาอาจทำให้คุณมีกำลังใจในการเปลี่ยนแปลงทำให้สังคมไทยดีขึ้น เจมส์จิรายุพูดถึงบทมานะที่ได้รับว่า เรื่องนี้ผมรับบทเป็นมานะก็มานะสมชื่อเลยครับ ชีวิตต้องอดทนฝ่าฟันมานะในทุกๆอย่างเพื่อเป้าหมายแห่งความสำเร็จที่ต้องการ แต่ชีวิตในช่วงแรกของมานะ เขาทำทุกอย่างเพื่อตะวันคนที่เขารักและรู้สึกดีมาตลอดทำทุกอย่างเพื่อให้ตะวันมีความสุข บทมานะเป็นบทที่ผมรู้สึกว่าเล่นแล้วมีการพัฒนาเยอะที่สุดตั้งแต่เล่นมา บทมีการเปลี่ยนแปลงตลอดเลยตั้งแต่วัย 15 จนโตเป็นผู้ใหญ่ทำงานละคร Coming of Age คือคนดูและตัวละครจะได้เติบโตไปพร้อมๆกันเลย ยอมรับเลยว่าเป็นบทที่ยากและท้าทายมาก มีความหลากหลายมากในทุกๆช่วงวัยจะแตกต่างกันไป ตั้งแต่วัยเรียนวัยทำงานในหลากหลายอาชีพจนไปสุดทางของมัน ถามว่ายากตรงไหนบอกเลยว่ายากทุกส่วนเลยตั้งแต่เจอพี่แอลผู้กำกับแรกๆจนละครจบยากหมดเลยพี่แอลจะมีรายละเอียดเยอะมากได้เรียนรู้สิ่งต่างๆมากขึ้น อย่างการร่วมงานกับโบเมลดาก็ดีมากเลย โบเป็นคนที่เฮฮามากเป็นเด็กสาวที่แก่นที่สุดตั้งแต่เคยเจอมา เป็นคนตลกด้วยแล้วเป็นคนที่เล่นละครแล้วมีเสน่ห์มาก รับส่งอารมณ์กันได้ดีมากๆเขาเหมาะกับบทตะวันมากที่สุด อยากให้ติดตามชมกันดูครับบอกเลยว่าเรื่องนี้สะท้อนแง่มุมต่างๆเยอะมากลองไปดูกัน ไอซ์พาริสเปิดใจถึงบทชินว่า character ของชินจะเป็นเด็กวัดเด็กกำพร้าที่ได้มาเจอกับตะวันและคุณยายเฟืองซึ่งตะวันก็บอกให้คุณยายรับเลี้ยงชินก็จะเหมือนเป็นความประทับใจที่ชินมีต่อตะวันตั้งแต่แรกชินก็จะรักตะวันมากพร้อมที่จะทำทุกอย่างเพื่อตะวันแล้วความที่เราเติบโตมาด้วยกันทั้งตะวันมานะและชินเราสามคนก็เลยจะสนิทกันมากรักกันมากช่วยเหลือดูแลกันตลอดยอมรับว่าชอบบทชินมากเป็นบทที่ผมได้แสดงอะไรที่หลากหลายมากได้เรียนรู้การแสดงได้เล่นตั้งแต่เป็นเด็กจนกระทั่งรวยมากๆแล้วก็มีช่วงตกต่ำชีวิตสนุกมากขึ้นลงขึ้นลงเจออุปสรรคในชีวิตมากมายรับรองว่าเดาเรื่องไม่ถูกแน่นอนแต่สิ่งที่ผมได้แน่นอนคือประสบการณ์ทางการแสดงที่ผมพอใจมากได้ร่วมงานกับพี่แอลอำไพพรผู้กำกับซึ่งเก่งและรายละเอียดดีมากแล้วก็ได้เพื่อนที่สนิทกันอย่างโบเมลดาและเจมส์จิเวลาที่เราเข้าฉากด้วยกันเป็นอะไรที่ relax และมีความสุขมากทุกคนตั้งใจกับการทำงานมากผมคิดว่าผลงานชิ้นนี้จะออกมาดีแน่นอนโบเมลดากล่าวปิดท้ายถึงบทตะวันศูนย์กลางของเรื่องนี้ว่าบทตะวันเป็นตัวละครที่มีครบทุกรสเลยตั้งแต่วัยเด็กถึงวัยผู้ใหญ่ช่วงเด็กก็จะสดใสร่าเริงเที่ยวเล่นกับกลุ่มเพื่อน3คนเฮฮากันไปตามประสา แต่พอโตขึ้นก็จะตกตะกอนความคิดมากขึ้นบางคนดูแล้วอาจจะมองว่าตะวันเป็นคนทะเยอทะยานแต่จริงๆแล้วเขาเป็นคนมีเป้าหมายรู้ว่าเป้าหมายของชีวิตเขาอยู่ ตรงไหนและก้าวไปให้ถึงเป็นบทที่มีพัฒนาการมากตั้งแต่เด็กจนโตเลยเราโตไปพร้อมกับบทที่เล่นค่อยๆไต่ระดับขึ้นไปความยากก็จะอยู่ตรงนี้ว่าจะเล่นยังไงในแต่ละช่วงวัยให้ดูพอดีดูเหมาะสมละครเรื่องนี้ในแต่ละช่วงวัยจะมีแง่มุมความคิดให้เราได้เรียนรู้กันมากมาย รวมทั้งเรื่องราวของความรักมุมมองความรักในแต่ละช่วงวัย เล่นกับหนุ่มๆแต่ละคนก็สนุกมากเล่นด้วยกันจนสนิทกันมากๆเลยทั้งพี่เกรซพี่เจมส์จิพี่ไอแต่เวลาเล่นบทดราม่าจะยากเพราะถ้าใครพูดผิดเล่นผิดก็จะหลุดหัวเราะกันกว่าจะจูนกลับมาได้โบบอกเลยว่าละครเรื่องนี้เป็นบทที่ยากมากทุ่มเทมากร้องไห้หนักมากอยากให้ติดตามชมกันว่าสุดท้ายความรักของตะวันจะลงเอยกับใคร ติดตามชมบทบาทของสามพระนางเจมส์จิรายุไอซ์พาริสและโบเมลดาและเรื่องราวที่เข้มข้นชวนติดตามในละครเรื่องโลกหมุนรอบเธอทุกวันจันทร์อังคารเวลา 20:30 น.ดูทีวีกด 33 ดูมือถือกด 3 plus เริ่มวันที่ 22 กรกฎาคมนี้ตอนแรก